ไม่มีคนรวยแม้แต่คนเดียวครับที่มีรายได้เพียงทางเดียว คนรวยเนี่ยเขาจะเพิ่มช่องทางรายได้ของตัวเองเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว หรือว่าเป็นพนักงานประจำอยู่ก็ตามจำเอาไว้ครับว่าการที่คุณเป็นพนักงานประจำเนี่ยมันไม่ใช่ข้ออ้างในการเพิ่มช่องทางรายได้ให้ตัวเองนะครับ สมัยที่ผมทำงานประจำเนี่ยสิ่งที่ผมจะไม่ยอมเลยครับก็คือ ผมจะไม่ยอมให้ตัวเองมีรายได้ทางเดียวเด็ดขาดครับ ผมจะเอาเวลาที่เหลือหลังจากเลิกงานแล้ว หรือว่าก่อนไปทำงานเนี่ยไปสร้างชีวิตไปสร้างช่องทางรายได้มากขึ้นเสมอครับ อย่างคำกล่าวที่ว่า ถ้าคุณอยากจะรวยเนี่ยคุณต้องแบ่งเวลาครับ ยิ่งยุคสมัยนี้ครับการเพิ่มรายได้ทางที่ 2 ทางที่3เนี่ยมันง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนมากครับ แค่คุณเปิดบัญชี Affiliate เปิดบัญชีนายหน้า TikTok ทำ YouTube ขายออนไลน์ก็สามารถเพิ่มช่องทางรายได้ได้แล้ว โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องมีเงินลงทุนเป็นเงินถุงเงินถังเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ของเหล่านี้ครับสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้โดยที่คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องลาออกครับ แล้วเมื่อรายได้ของมันมากขึ้น คุณจะย้ายออกมาทำเต็มตัวทีหลัง มันก็ยังไม่สายครับ ดังนั้นครับอย่าหยุดที่รายได้จากงานประจำเพียงอย่างเดียวเด็ดขาดครับ